เอา10 ไม้นะคะ อันนี้ค่ะ
ค่ะไก่เหรอคะไก่อย่างเดียวใช่ไหมคะ
เอ็นไก่ค่ะ10 ไม้อันนี้ดีกว่า อันนี้ด้วย2 ไม้
เมียจ๋า
อะไร
มันอ้วนนะ
มันอ้วนกูกลัวซะที่ไหนล่ะ ถ้าอยากกินก็ต้องกิน
<laughs>
ก็ต้องกินถูกไหมคะแม่ค้ากลัวอ้วนไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะแม่ค้ายังไม่กลัวแล้วถามกูกลัวทำไม
นั่นเอาเพิ่มอีก
ก็มันน่ากิน
<laughs>
คืนกำไรสู่สังคมแต่เพิ่มน้ำหนักให้กับตัวเรา <laughs> นี่ย่างไม่ได้ทอด
งั้นเดี๋ยวฉันมีวิธีกินที่ทำให้เธอผอม
อ่ะได้
มานี้
อะไร
มานี้ ไปลองงี้ยืนตรงนี้
ทำไมจะให้กินในสวนเนาะ
ยืนตรงนี้นะไม่ต้องไปไหนเอาลูกชิ้นมา
ทำไมแล้วจะกิน
รออยู่ตรงนี้เข้าใจไหม
อะไรวะ
ฉันจะป้อนเธอนะ
เดี๋ยวให้ทำไร
กินลูกชิ้นนี่ไง
ให้กินลูกชิ้น
ป้อนจากความสูงเท่านี้
แล้วฉันจะกินได้ยังไง
ยืนขึ้นยืนขึ้นจะได้ผอมๆเร็ว
เยี่ยมมันอยู่สวนสัตว์ปะเนี่ย
<laughs>
<laughs> นี่ฉันต้องกินจากมุมสูงเหรอ
ใช่นี่ไง
เดี๋ยวเธอต้องติดป้ายด้วยนะ
ว่า
ห้ามงดให้อาหารน่ะ
เร็วจะถึงเวลาให้อาหารแล้วพร้อมยัง1 2 3ฮึด
อดกินเลยอะ
โอ้ไม่ได้เรื่อง
เอาไม่
พร้อมนะ1 2
อ่ะ
3
โอ๊ย ยังไม่ได้ นี่เก็บกินเลยนะเนี่ย
<laughs>
เออ
พร้อมยัง
อ่ะ
1 2 3
ไป เกือบได้อ่ะ
ดีแล้วจะได้ผอมๆ
นี่ถ้าเกิดแล้วจะไม่กินนี่ฉันต้องอดข้าวเย็นเลยเหรอ
เลยอีกลูก1 2 3
อ่ะ
พอแล้วที่เหลือให้แมวที่ตกพื้นอ่ะ
โอ้แล้วฉันจะได้กินไหมเนี่ย
พอแล้วให้แมวมากินแบบปกติมาสงสารแล้ว
เอามาอีกกูต้องได้สักคำหนึ่งแหละ
อีกลูกเดียวนะ1 2 3
เอาใหม่อีกลูกหนึ่งอีกลูกอะ
ยอมแพ้เถอะ
ตรงนี้เร็วๆเร็วๆเร็วๆ
3 2 1
ทำไมโยนไม่
ไปเถอะลูกชิ้นคงใหญ่เกินปากเธอ
ไม่จริง อีกลูกเดียว
<laughs> พอแล้วเปลือง
อีกลูกเดียว
ให้อาหารเมียครั้งสุดท้าย1 2 3สงสารลูกชิ้นพอแล้วเอาให้แมวไป
ทำไมผัวฉันใจร้ายอย่างเงี้ย
<laughs> ให้กินแบบปกติ
โกรธแล้ว
เลยจะได้ผอมๆ อืม <laughs>
เหี้ยโคตรแบบว่ารู้สึกดีเลย
จะได้ผมบอกมาเอาไปให้แมวกินไป
นี่ดีใจมากก็แกงเมียขนาดเนี้ย
<laughs>
อยู่บ้านจนบ้าไปแล้วนะคะใครกล้าลองเล่นก็ลองดูนะคะว่าได้กี่ลูก5 ลูกคุณจะกินได้กี่ลูกนะ
อืมตกพื้นแล้วกินได้ไหมเนี่ย
ก็หิวๆอ้วกกินนะ
ไหนเอามาสิ อืมอร่อย
กินจริงอะ
ไปละ